พี่นุ้ยปวดท้องน้อยตอนที่วิ่งเนาะ
ใช่
ประมาณสามปี
คุณหมอวันนี้อ่ะมันไม่มีอาการแล้ว
อืม ก็ไม่มีอาการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับหมอตั้มธรรมสอนนะครับ วันนี้หมอได้รับเกียรติจากพี่นุ้ย พี่นุ้ยของเราเนี่ยครับเขาเป็นนักวิ่ง
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลย วันนี้มีข่าวดีก็คือว่าพี่นุ้ยมารักษากับหมอครั้งที่สามแล้วก็หายเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะให้พี่นุ้ยช่วยเล่าให้ฟังว่าพี่นุ้ยมีอาการยังไงบ้าง เริ่มจากเหมือนกับ พี่นุ้ยปวดท้องน้อยตอนที่วิ่งเนาะ
ใช่
ประมาณสามปี
ใช่ค่ะ
พี่นุ้ยช่วยเล่าให้ผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ได้ค่ะก็คือเริ่มต้นจากเราเป็นนักวิ่งเราก็ใช้เวลากับการวิ่งเริ่มแรกๆเนี่ยเราวิ่งช้าๆเพจเจ็ดเพจเจ็ดครึ่งแต่พอเราเริ่มย่ามใจก็เริ่มที่จะวิ่งเร็วขึ้นมาอยู่ที่เพจห้าหรือเพจหกพอวิ่งนานๆเข้าก็เลยรู้สึกมีความรู้สึกว่าเจ็บท้องน้อยเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
เริ่มสามปี แต่ว่าพี่พี่นุ้ยวิ่งได้จริงๆคือกี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้ววิ่งมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีสองปีแรกไม่มีปัญหาอะไร
สองสองปีแรกไม่มีปัญหาด้านหน้าท้อง
อืม
แต่ว่าก็ผ่านผ่านทุกอย่างมาได้จนจนมาเมื่อสามปีที่แล้วที่เจ็บระหว่างวิ่ง
อืม
ที่หน้าท้องค่ะ
แต่ว่าความถี่ในการวิ่งของพี่นี่คือต้องวิ่งประมาณไหนอะครับที่บอกว่าเพจห้าแล้วก็อาทิตย์หนึ่งจะวิ่งสักกี่กี่ครั้ง
ความถี่ สมัยสมัยตอนที่วิ่งแล้วเจ็บตอนนั้นเนี่ยเราเราจะวิ่งห้าวันในหนึ่งสัปดาห์ค่ะก็แล้วก็จะเป็นการวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่สองถึงสามวันแล้วอีกสองวันเนี่ยจะเป็นการวิ่งช้าวิ่งช้าแต่ว่าวิ่งระยะยาวๆอย่างเช่นวิ่งยี่สิบกิโลวิ่งยี่สิบห้ากิโลอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าก็คือวิ่งช้าก็คือยี่สิบถึงยี่สิบห้าโลแล้วถ้าวิ่งเร็ว
ใช่ค่ะ วิ่งเร็วก็จะวิ่งอยู่ที่สิบกิโล
อืม
ค่ะ
อาการที่บอกว่าปวดท้องน้อยด้านล่างอ่าปวดตรงนี้เนี่ยก็คือปวดทุกวันที่วิ่งไหม
ปวดหลังจากที่เราวิ่ง
ปวดหลังจากวิ่งออกวิ่งเสร็จวิ่งเสร็จแล้วแล้วถึงจะปวด
ใช่ วิ่งเสร็จวิ่งเสร็จแล้วเราจะปวดซึ่งการปวดจะปวดมากปวดจนกระทั่งไม่สามารถลุกจากเก้าอี้โดยโดยการใช้แรงขาดันตัวขึ้นมาเฉยๆได้ต้องพยุงโดยต้องใช้มือพยุงหน้าท้องแล้วก็ลุกลุกขึ้นเพื่อที่ให้ให้เราสามารถยืนได้แบบนั้นเลยคือมันเจ็บเจ็บมาก
อืม อ่า ก็คือทุกครั้งเนี่ย
ทุกครั้งที่มีการวิ่ง
ทุกครั้งที่วิ่ง
วิ่งเร็ว
อ่าอ๋อวิ่งเร็วก็แสดงอ่าเฉพาะ
วิ่งเร็วแล้วก็แล้วก็อ่าวิ่งช้าระยะยาวๆก็เป็น
อืม
นะตอนนั้นคือวิ่งช้าระยะยาวอย่างเช่นยี่สิบกิโลยี่สิบห้ากิโลก็เป็นเหมือนกัน
อืมแต่แต่เหมือนพี่นุ้ยเคยเล่าให้หมอฟังว่ามีช่วงระยะหลังๆหรือเปล่าที่แบบวิ่งปุ๊บก็ปวดตอนวิ่งเหมือนกันจนแบบต้องหยุดละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือแรกๆจะจะวิ่งเสร็จแล้วก็จะจะเจ็บแบบนั้นหลังๆคือ
อืม
ระหว่างวิ่งก็เจ็บเลย
อืม
วิ่งอยู่ได้ถ้าถ้าวิ่งเกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งเมื่อไหร่จะมีอาการเจ็บหน้าท้องขึ้นมา
อืม
จนบางครั้งเนี่ยมันจี๊ดเข้าไปที่น้องเลย
อ่าไปที่น้องของเราเลยเออซึ่งซึ่งตรงนี้ถือว่ารบกวนมากเลยเนาะถ้าสมมติว่าคะแนนเจ็บหรือคะแนนปวดของพี่นุ้ยให้เป็นตัวเลขนะครับศูนย์คือไม่ปวดสิบเนี่ยคือปวดมากๆเลยถึงขั้นต้องหยุดทุกอย่างอะไรเงี้ยอันนี้คือประมาณไหน
เป็นแบบนั้นเลยใช่ค่ะ รบกวน คือคือคือณตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่สิบเลยคือเจ็บมากเจ็บจริงๆคือเจ็บจนไม่สามารถที่จะวิ่งได้แล้ว
อืม หมายถึงว่าถ้าเลยชั่วโมงครึ่งเมื่อไหร่พอต้องหยุด
พอต้องหยุดค่ะ
ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ไหวนะแต่ว่ามันเป็นความเจ็บก็เลยต้องหยุดในการวิ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับแล้วก็เรื่องรักษาเป็นยังไงบ้างครับในช่วงสามปีนั้นที่มีอาการปวด
ก็รักษาโดยเดิมหลังเราก็ไม่รู้เราเจ็บเป็นอะไรเราคิดว่าเราเป็นที่กล้ามเนื้อเราน่าจะไม่ไม่แข็งแรงมั้งเราก็ใช้วิธียืดเหยียดปกติ
อืม
หรือว่าบางครั้งในบางในบางสัปดาห์เราก็ ทำ core body อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หายไปจนหายสนิทเราก็ไปรักษาบ้างที่หน้าหน้าท้องก็หายไปเป็นเป็นพักไปพักหนึ่งหายคือคือเราหยุดวิ่งด้วย
อืม
เราหยุดวิ่งด้วยแล้วก็ อ่าไปรักษาแบบแบบคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าก็
อืม
มันก็ไม่ได้หายสนิท
อืมช่วงก็คือมีช่วงที่ดีขึ้นว่าอย่างนั้นอ่ะช่วงที่ดีขึ้นหมายความว่าถ้าวิ่งแล้วคะแนนปวดยังเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะใช่ ตอนนั้นน่ะที่ที่ดีที่เราหยุดวิ่งไปเลยหยุดวิ่งประมาณสองถึงสามเดือนได้ค่ะหยุดวิ่งไปเลยไม่ได้วิ่งเลยตอนนั้นน่ะพอกลับมาวิ่งใหม่อ่ะอาการเจ็บมันจะอยู่ที่ประมาณ
ในช่วงที่ดีของเรา อืม
เจ็ดแปด เจ็ดแปดนะคะช่วงแรกที่กลับมาจะอยู่ที่เจ็ดแปด
ก็คือมันไม่เคยหายไป
ใช่มันไม่หายไป
ก็คือปวดสิบเสร็จปุ๊บพอหายจากการวิ่งไปนานๆอ่ะแน่นอนก็ถ้าไม่วิ่งก็ไม่ปวดใช่ไหมพอวิ่งกลับมาวิ่งปุ๊บก็เจ็บแปดเลย
ใช่ ใช่เจ็ดแปดเลย
<laughs> เออทรมานใจนักวิ่ง
ค่ะ ใช่แล้วก็เราก็เอ๊ะคงไม่เป็นไรมั้งตอนนั้นเราก็ไม่เป็นไรมั้งก็วิ่งอยู่ก็วิ่งใช้เหมือนเรากลับไปวิ่งเหมือนเดิมคือ หนึ่งสัปดาห์ก็วิ่งห้าวันแล้วก็มี long run ในในในห้าวันก็จะมี
อืม
long run อยู่สองวันอะไรเงี้ยเหมือนเดิมจนเอ๊ะมันเริ่มเจ็บมากขึ้นเจ็บมากขึ้นมาเป็นแปดเก้า
อืม อ๋อก็เริ่มใกล้เคียงแบบปกติแล้วนะอ่าเจอแบบนั้น
อ่า ใช่ใช่ มาเป็นแปดเก้าหลังจากนั้นก็เลยมาหาคุณหมอ
มาหาหมอ
ใช่ค่ะ
อืมเราเจอกันน่าจะประมาณประมาณเมื่อเดือนที่แล้ว เออ
ก่อน
เมษา
มีมีนา
มีนาปลายมีนา
ประมาณปลายมีนา
ปลายมีนาอืม
ค่ะก็คือเริ่มต้นจาก เห็นรีวิวของคุณหมอเพราะว่าเราอะไปวิ่งที่เขาใหญ่แล้วเราอะติดใจคุณหมอที่มาจากโรงพยาบาลสมิติเวชหรือเชื่อมั่น
ครับ
กับหมอที่มาจากโรงพยาบาลสมิติเวชแล้วก็ เราไปรีวิวเพื่อนอะจริงๆแล้วเพื่อนอะไปอ่าน
อ่า
ไปค้นหาว่าหมอจากสมิติเวชเนี่ยคือที่ไหนบ้างอยู่ที่ไหนบ้างก็ไปพบรีวิวของคุณคุณหมอคุณหมอธรรมสรเนี่ย
สมิติเวช ครับครับผม
ก็ เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยพี่เนี่ยมีมีคุณหมอเนี่ยเขาดูแลเรื่องนักวิ่งด้วยนะ
อืม
พอดีเพื่อนอะเจ็บเข่า
ครับ
เขาก็อ่านรีวิวของคุณหมอที่รักษาพี่ คนหนึ่งซึ่งเจ็บเข่าแล้วก็หายภายในหกเดือนเขาก็อยากจะมาแต่ว่าเขาบอกว่ากลัวคุณหมอไม่ให้วิ่งก็เลยไม่มายังไม่มารักษาแต่เราอะเราเจ็บเราอยากหาย
อืม อ่า อ่า อยากหายอยากหายเร็วก็มาปรึกษาก่อนลองดูว่าเป็นยังไง
ก็เลยมา ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้อ่าย้อนกลับไปวันแรกครับที่หมอเจอพี่หนุ่ยนะครับก็เข้าไปตรวจว่าเออพี่หนุ่ยปวดตรงไหนอะไรยังไงนะครับสุดท้ายก็คือว่าจับได้ว่าอ๋อพี่หนุ่ยเป็นอ่าเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหดเกร็งที่บริเวณขาพับด้านหน้า
ค่ะ
อ่าต้นขาพับเลยครับแต่ใกล้ๆใกล้ๆกับตรงโซนของขาหนีบ อ่าตรงตำแหน่งนั้นซึ่งเป็นทั้งสองข้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยหมอจะใช้วิธีการใช้เข็มเล็กๆเข้าไปสะกิดตัวปมกล้ามเนื้อให้มันกระตุกคลายออกมา
ค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนที่เป็นนักวิ่งเนี่ยร่างกายเขาอะจะมีความเขาเรียกว่าแข็งแรงด้วยแล้วก็มีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษ
อืม
อ่าปมปมไหนของกล้ามเนื้อที่มันเกร็ง เป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ยครับการยืดเนี่ยมักจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างพวกนักกีฬาที่เขาเก่งๆเวลาเวลาปวดเนี่ยบางทียืดจนเราก็เห็นว่าท่าแบบนี้มันน่าจะยืดได้มาก
อืมอืม
ก็ยังไม่หมดแสดงว่าไอ้ปมกล้ามเนื้อที่มันล็อกเกร็งตรงนั้นนะมันเหนียวมากๆแล้วอย่างของพี่นุ้ยเนี่ยประวัติก็คือเป็นมาตั้งสามปีแล้วด้วยนะตรงบริเวณนั้นอ่ะเราก็ใช้ไปสะกิดเอานะครับทั้งสองข้างเลย
อืม ใช่ อืม ใช่
อ่ะวันวันที่สะกิดเป็นยังไงบ้างพี่นุ้ยเล่าให้ฟังหน่อย
วันแรก ตอนนั้นตอนนั้นตอนที่มาหาคุณหมอน่ะเราเราก็เพลาๆเรื่องการวิ่งลงไป
อืม อืม
แล้วก็บอกยังบอกคุณหมอเลยว่ามันไม่ได้วิ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะเจ็บตรงไหนยังไงแต่รู้ว่ามันเคยเจ็บตรงนี้
อืม
คุณหมอก็ หาจุดที่ตรงนี้ใช่ไหมปวดหาจุดที่ที่เราเคยเจ็บ
อืม
อ่ะก็เลยใช้วิธีของคุณหมอในการรักษาให้เรา
อืม
ตอนนั้นกลับไปเนี่ย คุณหมอไม่ได้ห้ามให้เราหยุดวิ่งเลยนะรู้สึกดีใจมากเฮ้ยเรามาแล้วรักษาแบบนี้เราเคยรักษาแบบนี้เขาให้เราหยุดวิ่งตั้งสองอาทิตย์เอ๊ะทำไมคุณหมอไม่ไม่ให้เราหยุดวิ่งเลยล่ะ
อืม
พี่พี่นุ้ยวิ่งปกตินะคะไม่ต้องกลัวถ้าเจ็บก็มาหาผมใหม่มาคุยปรึกษากันใหม่
อืม อืม
คือแบบดีใจมาก
อืม
เฮ้ยไม่เคยเจอแบบนี้แบบส่วนใหญ่อะก็คือเคยไปรักษาที่ไหนก็แล้วแต่เขาต้องให้พัก
อืมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่นุ้ยบอกว่าถ้าบอกว่าหยุดวิ่งพี่นุ้ยจะขาดใจตาย
อืม
<laughs> หมอที่ไหนจะไปกล้า <laughs> ก็เลยให้วิ่งเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าโอเคอยู่ในมือเราแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอ่า
แล้วก็ประทับใจคุณหมอด้วยตรงที่คุณหมอบอกว่าพี่นุ้ยเราจะร่วมมือกัน ผมจะทำให้พี่นุ้ยวิ่งให้ได้เจ็ดชั่วโมงต่อเนื่องอันนี้คือแบบใจคือแบบชอบมากรักรักคุณหมอมากอะที่พูดแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อครับครับอ๋อหมอลืมไปแล้วครับ <laughs> โอเคใช่เนี่ย
คือณวันแรกวันนั้นคือแบบต้องรักษาคุณหมอต้องรักษาเราได้แน่นอนคือคือความมั่นใจคือความมั่นใจความรัก
อืม อ่า อืม
คุณหมอเนี่ยคือมันใช่แล้วอะ
อืม
พอเรามีใจที่จะร่วมมือกันรักษาด้วยก็เลยคิดว่าคุณหมอต้องช่วยเราได้แล้วก็ครั้งแรกที่รักษากลับไปเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังมีอาการอยู่นะคะไม่ใช่ว่าหายไป
ใช่ใช่ถูกต้องก็คือครั้งแรกนะครับหมอหมอกดจุดบริเวณที่พี่นุ้ยปวดเนี่ยมันอยู่โซนตรงต้นขาพับข้างหน้าเนี่ยแหละ
อืม
ตรงเลเวลของตรงขาหนีบเนาะแต่มันอยู่ด้านนอก แล้วพอมาอาทิตย์ที่สองที่เราเจอกันครั้งที่สองพี่นุ้ยจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าพี่นุ้ยมาพูดกับหมอว่าหมอมันเหมือนกับมันปวดเหมือนเหมือนเดิมเลยนะมันไม่ค่อยดีขึ้น แล้วพอเราไปตรวจจริงๆไอ้ด้านนอกนะหาย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่โผล่เข้ามาที่บอกว่าทำให้ปวดแบบใกล้ๆเคียงเดิมอ่ะมันกลายเป็นขยับไปอยู่ข้างในเลยครับ
เคย ใช่ค่ะ
เออ
ใช่
ก็เลยบอกพี่นุ้ยพี่นุ้ยขอขอนิดนึงได้ไหมเพราะว่าตอนนี้มันมีตัวลูกที่โผล่เข้ามาหมอสะกิดออกไปเหมือนเดิมแต่ว่า
อืม
ขอบังเอิญว่าตรงกับสงกรานต์พอดีก็เลยก็เลยใช้ทริคนิดนึงว่างั้นของดสักหนึ่งอาทิตย์
ใช่ใช่
อ่าเพราะไม่อยากให้ตัวลูกใหม่ๆมันโผล่ขึ้นมาเพราะว่าไอ้ของเก่าที่เราเคลียร์มันดูแนวโน้มว่าดีมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้องพอเคลียร์ด้านในเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็นัดกันอีกครั้งหนึ่งพี่นุ้ยบอกว่าอะไรตอนนั้นจำได้ไหมครับ
ใช่
ครั้งที่สามกลายเป็นว่าก็ดีขึ้นอีกนะเพราะว่าตรงแถบขาหนีบด้านในอ่ะไม่มีแล้ว
ใช่ ไม่มีแล้วใช่ค่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ใช่กลายเป็นว่าตอนนี้เหลือลูกน้อยๆใช่ไหมอยู่ตรงด้านหน้าท้องด้านล่าง
น้อยใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แสดงว่าเวลาเขาเป็นนะครับกล้ามเนื้อบริเวณนั้นมันเกร็งแบบหลายจุดเลยนะเพียงแต่ว่ามันจะค่อยๆโผล่มาทีละนิดบอกเรา
อืม อืม
อ่า แล้วช่วงระหว่างที่รักษาเนี่ยครับพี่นุ้ยก็ยังได้วิ่งอยู่มีงดไปแค่หนึ่งอาทิตย์
ใช่ งดงดตอนนั้นคือคือจริงๆก็ใจจะขาดแหละเพราะว่าคุณหมอบอกให้งดคือแบบ
อืม
เพื่อนก็วิ่งเราก็งดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นช่วงสงกรานต์ที่ทุกคนก็วิ่งน้อยเราก็เลยทำใจได้แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งคุณหมอก่อนที่จะมาพบกันครั้งที่สามเนี่ยมันมีอีกสัปดาห์หนึ่งซึ่งเราก็เลย หมอบอกคุณหมอบอกว่าให้ให้วิ่งก็ได้ครับหลังจากที่ลดหมดงดไปหนึ่งสัปดาห์ก็วิ่งเราก็วิ่งก็ก็ยังมีอาการกลับก็กลับมาที่ครั้งที่สาม
ใช่ใช่แต่แต่ที่บอกว่าให้วิ่งก็ได้ก็พูดความจริงกับพี่นุ้ยไปว่า
อืม
<laughs> เราปรึกษากันว่าเอ๊ะทุกๆหนึ่งเลยหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปอ่ะพี่นุ้ยมักจะมีอาการก็เลยตกลงกันว่าโอเคงั้นเราขอชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งพี่นุ้ยก็น่ารักนะก็ทำให้ ไม่ได้อยากเกินเนาะ
<laughs> ไม่ไม่เกินค่ะไม่เกิน
อ่าโอเคแล้วพอครั้งที่สามปุ๊บก็เจอเลยแค่นิดเดียวเองอ่ะ
<laughs> ใช่
แล้วอาการปวดมันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ
ลดลง เลเวลที่คุณหมอแบบถามทุกครั้งคือมันลดลงไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทุกครั้ง
อืม
แล้วก็ เราไม่เจ็บขนาดนั้นแล้ว
อืม
จนครั้งที่สามเนี่ยหลังจากหลังจากที่รักษาคุณหมอครั้งที่สามเนี่ย
ครั้งที่สามอืม
เราก็ด้วยความ แบบว่าอยากลอง
มันเคี่ยวแล้วแหละเออ
อ่าอยากลองก็เลยไปวิ่งแบบเร็วๆ
อืม
วิ่งเร็วเลยค่ะจาก pace ที่เราวิ่งปกติอะ pace เจ็ด pace แปด
อืม
เราก็มาวิ่งที่ pace ห้าครึ่ง pace หก
อืม
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะวันเดียวกันเนี่ยเราก็วิ่งอีกแต่วิ่งช้าๆอ่า
อ่า วันละสองรอบเลยทีเดียว
วิ่งช้าๆวิ่งประมาณสองชั่วโมงด้วยซ้ำ
ครับ อืม
อ่าวิ่งสองชั่วโมงด้วยซ้ำ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ
ก็แสดงว่าดีขึ้นเพราะว่าระหว่างวิ่งจากเดิมเนาะตอนที่พีคหนักๆก่อนมาเจอหมอระหว่างวิ่งจะเจ็บจนต้องหยุดละแต่ว่าตอนนี้ระหว่างวิ่งนี่คือไม่กวนแล้วนะ
ใช่ ไม่กวน
ไม่กวนเลย
ไม่กวนเลย
อ่า
วันนั้นดีใจมากเฮ้ยไม่เจ็บไม่เป็นไรแต่ที่เรา
อืม
เราเราวิ่งช้าๆแล้วเหนื่อยคือเหนื่อยแทนคือเหนื่อย เพราะว่าเราเราไม่เคยวิ่งแบบนี้มาก่อน
อืม
ไม่เคยแบบหักโหมกับตัวเองมานานแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเอ้ยวันนี้เราวิ่งได้
อืม
แต่พอหลังจากที่เราทำแบบนั้นไปผ่านไปสองวัน อาการเจ็บมันเกิดขึ้น
อืม
เกิดขึ้นจุดเดิมเลย
อืม
เกิดขึ้นที่จุดเดิมนะแต่ว่าก็เจ็บแค่วันนั้นวันเดียว
วันเดียวแล้วก็จบ
แล้วก็จบไป
อืม
เราก็กลับไปวิ่งเหมือนเดิมเหมือนเหมือนหมายความว่าเราก็วิ่งตอนเย็นสองชั่วโมงเหมือนเดิม
อืม
วิ่งเหมือนเดิมเลย ทุกวันจนมาพบคุณหมอวันนี้อ่ะมันไม่มีอาการแล้ว
อืม ก็ไม่มีอาการแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ก็หมอก็ได้เล่าให้พี่หนุ่ยฟังว่าอาการเจ็บมันอาจจะเกิดขึ้นได้จากการที่ถ้าเกิดว่าตารางของเรามันหักโหมเกินไป ภายในทันทีทันใดอย่างถ้าสมมติว่าเวลาเราออกกำลังกายถ้าเป็นผู้ชายเวลาเรายกยกเวทวันนี้แพนจะเล่นหน้าอกใช่ไหมครับ
อืม
พอเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าอกก็จะมีการระบมแล้วก็แบบล้าประมาณสักสองวันซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดกับพี่นุ้ยเหมือนกันก็คือโอ้โหตารางแบบฉีกไปเลย
ใช่ค่ะ
หักโหมขึ้นมาทีเดียวปุ๊บมันก็จะมีอาการล้าตรงกล้ามเนื้อที่ใช้บ่อยที่ยังอ่อนแออยู่แต่ว่ามันจะซ่อมแซมตัวเองได้ก็อยู่ในช่วงวันสองวันซึ่งซึ่งอย่างเงี้ยถือว่าเป็นภาวะปกติ
ค่ะ
อ่าใช่
พอคุณหมอบอกว่าพี่นุ้ยหายแล้วพี่นุ้ยกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วการที่เจ็บแบบนั้นน่ะคือเจ็บกล้ามเนื้อที่เราไม่ได้ใช้งานคือใจมันฟูมากตอนนี้คือดีใจมากที่มันหาย ที่มันหายแล้วอ่ะคือเราเราอยู่กับมันมาสามปีอะค่ะ
อืมครับ
จนวันนี้มันหายแล้วคือแบบ คือดีใจมากจริงๆค่ะ
อืมอืมอืม ก็ดีใจกับพี่นุ้ยจริงๆครับพี่นุ้ยอ่ะเคยบอกว่าพูดกับหมอเองเลยวันแรกไงว่าเนี่ยพี่นุ้ยอยากหายมากเลยนะถ้าหายอ่ะพี่นุ้ยจะมารีวิวให้
ใช่ค่ะ
วันนี้หมอก็เลยทวง
<laughs> เพราะว่า
<laughs>
อย่างที่บอกคือคลินิกที่เนี่ยค่ะดีมากตรงที่ใส่ใจ คือเราประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาในคลินิกก็คือทุกคนอ่ะ ให้ความสำคัญกับผู้ที่เข้ามาไม่ว่าเขาไม่ทราบหรอกค่ะว่าเราเป็นอะไรแต่เขาให้ความสำคัญเราก็ take care เราอย่างดีจนมาพบคุณหมอคือคำพูดของคุณหมออ่ะมันไม่ใช่แค่เขาพูดอย่างเดียวคือการกระทำสิ่งที่เขาให้คือมันใช่คือมันใส่คือใส่ใจกับคำพูดรับผิดชอบคำพูดแล้วก็ทำให้สำเร็จจริงๆคือคือเขารักษาด้วยใจอะค่ะ ก็เลยประทับใจคลินิกดีมาก Activate ค่ะชอบมากจริงๆแล้วก็คุณหมอตั้ม
ครับ
อันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเราเจ็บ เรารักกับการวิ่งที่นี่ เป็นเหมือนบ้านที่สองที่จะ ทำให้เรา รู้สึกอุ่นใจ เราสามารถที่จะกลับมาเป็นนักวิ่งที่ปกติแล้วก็ใช้ชีวิตกับกับการวิ่งได้มีความสุขเหมือนเดิมได้ค่ะก็เชิญชวนให้ทุกคนนะคะที่สนใจหรือว่ามีอาการบาดเจ็บก็เข้ามาปรึกษา ซึ่งไม่ดุเลยค่ะแล้วก็ติดตามอาการเราใกล้ชิดจริงๆคำแนะนำต่างๆก็คือเป็นประโยชน์กับเราจริงๆค่ะก็ฝากกับทุกคนด้วยค่ะ
โอ้ครับก็ขอบคุณพี่นุ้ยนะครับขอบคุณมากเลยครับครับก็อันนี้ก็ ดีใจมากครับที่ได้รักษานักวิ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอได้มีโอกาสรักษานักวิ่งหลายท่านเลย ที่ทำให้ที่อาการคล้ายๆพี่นุ้ยมาก่อน แล้วก็ทำให้เราก็ได้มีประสบการณ์ว่าเฮ้ยอ๋อโอเค นักวิ่งมักจะเป็นตรงนี้ แล้วอาการก็เป็นแบบนี้ แล้ว pattern ก็ใกล้เคียงกัน
อืม
เออ ซึ่งตำตำแหน่งนี้เนี่ย อย่างที่พี่นุ้ยเคยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยบางครั้งผู้หญิงที่เป็นนักวิ่งเนี่ยไม่ไม่กล้าปรึกษาหมอเออเพราะบางทีอ่ะมันคือปวดบริเวณขาพับแล้วก็
ค่ะ ใช่
ด้วยความว่าเป็นกล้ามเนื้อหดเกร็ง ซึ่งบางครั้งอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตำแหน่งของบ่าเนี่ยครับบางทีมันร้าวขึ้นขึ้นสมองเลยนะขึ้นหัวขึ้นคออะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ค่ะ
ซึ่งมันร้าวได้ปกติ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งขาพับบางทีมันไปที่น้องเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งก็บางทีอ่ะคุณผู้หญิงที่เป็นนักวิ่งเขาก็ไม่กล้าปรึกษาอ่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือขออนุญาตพี่นุ้ยแล้วก็พี่นุ้ยก็มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยเขาเป็นนะแต่เขาไม่ไม่รู้วิธีในการรักษา แล้วก็ทำให้เขาหายช้าแล้วมันรบกวนคุณภาพชีวิตนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอการที่เขาอยากจะวิ่งไปได้ไกลๆแล้วมันต้องหยุดมันก็ทำให้เราเขาก็หงุดหงิดเนาะซึ่งเราก็เห็นใจตรงนี้แล้วก็คิดว่า ถ้ามันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อจริง ๆ แล้วทุกที่อ่ะมันมันเคลียร์ได้ง่ายมากๆนะครับ
อืม
ก็ขอบคุณในวันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการวิ่งว่าเจ็บตรงไหนก็มาปรึกษากับหมอได้นะครับ ยินดีเสมอครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ หมอตั้มธรรมสอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ